โอ้โห โดนแล้ว โอ้โหเหลือเลย โอ้โห อ่าใช่เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้ที่พี่ต้อมเห็นไอตัวเมื่อกี้ขึ้นตรงนี้ปะ โอ้โหขึ้นนิ่มเลย จริง เฉียวเห็น โอ้โห โดนแล้ว ยกข้างให้ข้าวเลยมั้งให้แห้งข้าวอยู่แต่มันจะไซส์ดีด้วยมั้ง ออกมานี่ละสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ต้องมานี่แล้ว มานี่แล้ว นาเชียวแล้ว สามเหลี่ยม ตรงไหนน่าจะตัวดีอยู่ ขึ้นขึ้นข้าวแผ่นใหญ่อยู่ โดนโดน โดนโดนโดน น่าจะโดนนะปลาสะดุ้งอะ โอ้
หาแรงแล้ววะ โต
เออ
อ้วนตุ๊บเลยอะ
ว่าแล้วเห็นข้าวแผ่นใหญ่อยู่ ต้อมรวมมา เดี๋ยวไปช่วย โหเขี้ยว
เดี๋ยวนักลูก
โอ้โหเจ็ดแปดโหลทองโยเลยวะ
เฮ้ยคนละที
โอ้โห
อ้วนตุ๊บเลยอะ
เดี๋ยว ช่วยดึงลูกดอกมาดิ
อ้วนจริงเลย
ช่วยดึงลูกดอก แรงดีชิบหาย
โอ้
ต้อมโดนเชิงอะ
โดนเชิง
ปลาสมบูรณ์หอยแจ็คอะ
มึงของแจกก็อ้วนนะเมื่อวานอ้วนป่ะอ้วนอ่ะผมว่าอ้วนเออ
ตัวน้อยเดียวเกือบห้าโล
ผมว่าอยู่
นี่ก็น่าจะเกือบหกโล ปลาที่นี่หนักอีรอบนี้หนัก
ว่าแล้วเห็นค้างขาวๆแผ่นใหญ่ๆอยู่
เหมือนเออเหมือน
เน่าเลย
ก็ก็ขึ้นไปก็บอกปืนผมดีผมจ้องกันพอดีก็
ไอ้เมื่อแทงหัวมันแล้ว เหมือนพอยิงแล้วก็ดีบนน้ำเลย
เออบวกเลย ของอ้วนจริงๆ
เขียวหน้าใส่ แทงจัง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ก็น้ำเริ่มปล่อยมาอีกรอบแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้มอง
โดนเว้ย โก้มาหาเรา น็อกเลยมั้ง เอออยู่วิ่งวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
ส่วนน้ำอย่างเดียวเลย
เออปลาส่วนน้ำก็คือปลากลับไงเพราะมันมาจากทางนู้นมันจะกลับไปทางเดิมมัน
เริ่มโค้งมา
นี่ขึ้นเลยวะ
น่าจะข้างล่างนะ
น็อกเลยวะ ไม่น็อก โดนหลังแน่เลยกด นี่
ตกใจหมดหลองอุ้ยคิดว่าไปซะแล้ว
สายตัวเอง
เข้าช่วงกลางลำเปล่ามัน
กลางกลางหลังเลย
หลังว่างเลย
เออ
มันก้มหน้าเลยอะ
ก้มก้มอ่ะก้มมา
ห่างเลย โดนห่างได้ไงวะตัดต้องลึก
เฮ้ยโดนแบบว่าเบาอ่ะเฮ้ยต้องไปโดน ดอกพี่นุ้ยทอดมาแล้วด้วย
เอ้ยหลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ต้อมโดนปะ
โดน
เอ้ยแล้วไป
เราโดนห่างหูตัดต้องลึกยังโดนห่างนะ
โอ
แต่ผมว่าผมโดนไม่ไม่ค่อยเต็มด้วยแหละเอา
้ เฮ้ยเออถ้ากันรอก่อนรอก่อน
หลายพันอีกด้วย
ไม่ไม่ยาก
เฮ้ยจะถอยจะถอยเลยชนปืนเขา
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเขา
ตกไว้ก่อนตกไว้ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันจะโดนไม่ค่อยเต็มด้วยเมื่อกี้เนี้ย
ยังดียังโดนอ่ะ
โดนเชิงหรือเปล่าวะ
กระโดงได้กระโดงหลังหลังนี่แหละผมอะ
อ๋อแถวกระโดงก็แถวกระโดงเหนียว
อืมแต่ว่าผมว่ามันน่าจะโดน
เราเข้าแม่งเงี้ยงเดียว
เอ้ยน่าจะดีว่ะ
เออถ้าดีโอเค รอก่อน
ตรงไว้อย่าให้เข้าป่านะตรงนั้นเหนียวเหนียว
ก็ใช่ดิ ผมไม่ได้ไปเขาป่าแล้ว เอ้ยดีดีน่าจะดีอยู่
โดนหลังโดนกระโดงหลัง
เลยไม่อยากหลังเนี่ยน่าดีไหมดีไหมดีไหมน่าจะดีอยู่นะ
ฮะ ดีดีขัดแล้วลูกดอกขัดแล้ว แต่ก็ซ้ำก็น่าจะดีกว่า เดี๋ยว แป๊บนึง
ดี
ตัวตัวดีฮะ
ดี
ซ้ำไหมซ้ำยกเอา
ยกเลยจะเปล่าตะขอ
เอาละ
โดนห่างปวดไปเลย
อืมชนะแสดงว่าชาแลบข้างเอ้ย
โอ้โหหนักเหมือนกันว่ะ
เออนะ
โอ้โห
ต้อง
พอกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอ้โหท้องโยเหมือนกันว่ะ
โอ้โหเท่าเท่ากับเชือกแหละ
จะหนักกว่าด้วยหรือไงวะ
อุ้ยเท่ากันนักนักเหมือนกันเลย
อ่ะยก โอ้โห
ไม่ใหญ่หรอกแต่นัก
หุย
นักที่เท่ากันใหญ่
ของพี่นุ้ยเมื่อจะหนักหนักกว่าน้อยด้วย
ใหญ่ เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เออเว็บไซต์เดียวกัน
อุ้ยของพี่มันจะหนักกว่าผมหน่อยด้วย
หกโลแหละ
อุ้ยใหญ่ว่า
หกโลแหละ
ใหญ่ว่า
เออใหญ่กว่าน่ะดูความหน้าดิหน้ากว่าของพี่นุ้ยอะว่าแล้วหนักกว่า
เออเว้ยตรงท้องตรงท้องใหญ่
<laughs>
มากว่า
อ้วนอ้วนตุ๊บเลย ขึ้นนิดเดียวนะ
เออผมไม่เห็นเลยหันมาอีกทียิงแล้ว
ท้องลง
มันมันก้มกระโดงให้มา
โอ้ปลาสมบูรณ์ทุกตัวเลย ปล่อยแจ็คกับตัวนิดเดียวเกือบห้าโลนี่ก็น่าจะเกือบหกโล
โห โหผมว่าจะเจ็ดนะพี่
อู้พี่น่าจะเกิดเออนักใช่ไหม
หนักนี่
จริง
นัก
เนี่ยตัวเนี้ย
ผมว่าน่าจะเจ็ด
หลังตุงเลย
มันยกแล้วมันหนักจัดเลยอะ <laughs> ว่างจะหนักอะมายกอันนี้หนักกว่าอีกโอ้โหแล้วเนี่ยพอมองไปน่าจะหนักกว่านี้
อืมเนี่ยเนี่ย น่าจะหนักกว่า เออของพี่หนุ่ยท่อนนะก็ทะลุไปข้างไม่ใช่หรอ
อืม
สะบัดเปิดเลยมันก็
เออมันสะบัดไล่สะบัดแล้ว
เมื่อกี้มันก็จะทะลุไปข้างน่ะ
ไม่ทะลุของเราปักเด้อ๋อทะลุนี่ว่า
เนี่ยทะลุ โอ้โหอย่างว่ามันถอนมาได้ยังไงอืม
ถอนได้ไงวะ กดแล้วมั้งกดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ปวดแล้วปวดแล้ว
หนักอยู่
ห่างเลือดเยอะ โอเค
นึกว่าถ้าเน็ตแทบเดียวก็ยังพอว่า
เออทะลุไปแล้วนี่ว่า
น่า ทะลุก็ผมมองว่าทะลุ
ทะลุไปแล้วยังจะหลุดได้
ดีดีนะพี่ต้อมสามโดนไอ้เหี้ยเชื่อไม่โดนทำไมลุดเลยซวยเลย
อุ้ยน้ำแตกเลย ของเราใหญ่กว่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าปะ
อ้วนกว่าพี่
ใหญ่กว่า
ใหญ่บอกแล้วใหญ่กว่า
ยาวกว่า
น่ะ
แต่ทรงเดียวกันเลย
ท้องพี่โยเลยแต่โยเหมือนกันท้อง
หางใหญ่กว่า
อืมแต่ทรงเดียวกันเลย
เออ
ของเราตัวผู้น้ำแตกเลย อ้วนเหมือนกันแต่ว่าของเราเป็นตัวเป็นตัวผู้
โอ้นะ แต่ยศใสๆเดียวอะแต่พี่ใหญ่กว่าท้องพี่เป้งกว่าด้วยนะ
เออมันยาว
หูใหญ่กว่าไม่รู้ใหญ่กว่า โอ้โหลอกขว้างไปเลย ของพี่หนุ่ยเท่าไหร่
หกสี่ห้าห้า
โอ้หกของพี่หนุ่ยหกสี่ถ้างานของผมหกโลได้ไหม
โอ้โหสุดยอดเว้ย กี่โลอะ ห้า
ว้า
มีแต่ช่างอยู่ ไม่นิ่งไม่นิ่ง
นิ่งเลย
ดื้อ
ห้าโลกว่า
หกโลเจ็ด
หกโลเจ็ด
ฮะ ใช่เหรอพี่หนุ่ย
เออ
พุงมันใหญ่
ของพี่หนุ่ยต้องหนักกว่านะ
พุงมันใหญ่อะตัวไล่ๆเลย
ทีดิ
โลเท่าไหร่
โลละยี่สิบครับ
ผม
ไล่กันเลย
ผมว่าแปลกๆแล้ว
หนักหนักจริง หกเจ็ด
แล้วของพี่หนุ่ยใช่หกสี่เหรอเว้ย
เออ
มันดูของพี่หนุ่ยใหญ่กว่านะ
ดูแต่ตัวมันไล่ๆกันนะ หอยเชี่ยวหนักกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
หกโลสี่กับหกโลเจ็ด
พี่พี่หนุ่ยช้างของพี่หนุ่ยใหม่ไหมพี่ ผมว่าแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยหอยเชี่ยวหนักกว่าจริง นี่ยกง่ายนี่ไง เท่าเดิมเลย
โอ้ขนาดยกป่าว่ายกของพี่หนุ่ยหนักกว่านะ
หอยเชี่ยวตึงมือกว่า
อืม เอ้าพี่พี่ลอยไม่เอาแล้ว
เร็วมาก
เอาเราคู่มัน
<laughs> ว่าแล้วเสียงดังบล็อก โอ้โห ตายไหม
ว่าได้ปืนหมดเลย
<laughs>
ได้ด้วยน่ะ
โอ้
เบลเลอร์เลย
ย เอ้า
ใครจะไปกินได้แบบต้องใช้คนนั่งสูง เนี่ยถ้าไอ้เบนซ์เนี่ยไอ้เบนซ์มันนั่งท้ายอะมันนั่งมัน
ไปเลยดีกว่า ได้เวลากลับบ้านทำงาน